ครับสวัสดีอีกครั้งนะครับในวันที่1มีนาคมนะครับ1เดือน4มาสรุป2ตัวล่างสูตรฮานอยนะครับณปัจจุบันนี้สูตร2ตัวล่างของฮานอยเนี่ยผมมีเพียง1สูตรนะครับเพื่อนๆสมาชิกแต่เท่าที่ทำมาเนี่ยเราใช้1สูตรไปก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดมีสูตรที่2เพิ่มเติมขึ้นมาได้เนี่ย เดี๋ยวก็ผมจะเอาลงให้เพื่อนๆสมาชิกดูนะครับส่วนสูตรวิธีการคำนวณนะครับ2ตัวล่างฮานอยเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องกลับไปดูย้อนหลังนะครับถ้าหากว่าอยากจะเข้าใจเกี่ยวกับที่มาที่ไปของตัวเลข ในตำแหน่งหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับ ส่วนรอบนี้นะครับ <coughs> ตำแหน่งหลัก10ที่ตัวเลขมันชนกัน ในสูตร2ตัวล่างฮานอยนะครับ มันมี2ในสูตรนะครับในสูตรที่มีอยู่สูตรเดียวนี่สำหรับ2ตัวล่างเนี่ยมันจะแบ่งตัวเลขหลัก10เป็น2กลุ่มนะครับแล้วก็หลักหน่วยเป็น2กลุ่ม คือเราจะใช้ทั้งกลุ่มที่1และกลุ่มที่2นะครับมีตัวเลขตัวใดบ้างเราก็สรุปกันเลยว่าในหลัก10มีตัวเลขอะไรในหลักหน่วยมีตัวเลขอะไร สำหรับวันที่1เดือน4เนี่ยในกลุ่มหลัก10นะครับก็จะมีตัวเลขก็คือ0789นะครับ ส่วนในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับกลุ่มตัวเลขได้เยอะหน่อยนะครับรอบนี้ก็จะเป็น0156789นะครับ <coughs> หลังจากนั้นนะครับ หลัก10 4ตำแหน่งครับหลักหน่วย7ตำแหน่งครับ4 7เท่าไหร่ครับ7 4 7 3 21 7 4 28นะครับถ้าเราจับเป็นคู่2ตัวล่างแล้วเนี่ยได้ทั้งหมด28คู่นะครับ เมื่อเราจับกันก็จะได้เป็น 0 0 0 1 0 5 0 6 0 7 0 8 0 9นะครับ70 71 73 76 77 78 79 80 81 85 86 87 88 89 90 91 95 96 97 98แล้วก็99นะครับจะได้ทั้งหมด28คู่นี่คือแหใหญ่นะครับ28คู่ ถ้าเพื่อนๆจะเล่นกันด้วยก็ถ้า28คูณ2เป็นเท่าไหร่ครับ56นะครับ56คู่นะครับ2ตัวล่าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้เพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณนะครับเพราะว่าผมบอกนะครับ การคำนวณตัวเลขทุกตัวนะครับเป็นเพียงสูตรการคาดคะเนความน่าจะเป็นว่าตัวเลขมันน่าจะมาลักษณะแบบนี้ ไม่ใช่ว่ามันจะออกมาเป๊ะๆนะครับ ในงวดก่อนหน้านี้นะครับวันที่31เนี่ย ค่า x 10 หน่วยของเราดันไปตัดออกนะครับ79นะครับนี่คือ79นะครับค่า x 10 หน่วย ถ้าเราเล่นแหใหญ่ก็จะถูกไปนะครับคือ79นะครับทั้งหมด30คู่79เข้ามานะครับ ทีนี้ครับในรอบนี้เรามาดูกันว่าถ้าเราซื้อแหใหญ่ทั้งหมด28คู่เนี่ย มันจะมาไหมแล้วถ้าเกิดเราซื้อแหเล็กโดยการเอาค่า x 10 หน่วยล่ะไปตัดมันจะเหลือทั้งหมดกี่คู่ เดี๋ยวเราไปตัดกันดูนะครับว่ามันจะเหลือทั้งหมดกี่คู่ เดี๋ยวต้องฟังให้จบคลิปนี้นะครับเพราะว่า ผมมีสูตรเด่นบน2สูตรนะครับสูตรเด่นบน2สูตร แต่ผมเขียนให้เพียง1สูตรก่อนนะครับอีก1สูตรเดี๋ยวฟังผมอธิบายว่าวิธีการทำยังไงนะครับต้องติดตามแล้วก็ฟังจนจบคลิปนะครับนี่คือข้อได้เปรียบของเพื่อนๆสมาชิกที่ฟังจบคลิปนะครับก็จะเข้าใจวิธีการเล่นวิธีการหาตัวเลขวิธีการต่างๆนะครับ เพื่อเราที่จะพิชิต2ตัวล่างให้ได้นะครับสำหรับวันที่1มีนาคมนะครับ <laughs> ว่าจะออกตัวเลขคู่ใดกันแน่นะครับผิดถูกประการใดเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ามันเป็นเพียงการคาดคะเนนะครับแล้วเพื่อนๆก็ต้องใช้วิจารณญาณ ให้ดีนะครับเพราะว่า ตัวเลขพวกนี้ มันเป็นกลุ่มนะครับมันเป็นกลุ่มตัวเลขมันอาจจะมาก็ได้หรือไม่มาก็ได้ไม่มีใครทราบล่วงหน้าหรอกครับว่ามันจะออกตัวเลขอะไร แต่ถ้าเกิดชอบนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบแล้วก็อยากจะศึกษายังไงก็ ท่านที่ยังไม่เคยกดติดตามนะครับก็กดติดตามไว้แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องเล่นกันแบบระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะว่าฮานอยเนี่ยมันมีออกรางวัลทุกวันนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆ โถมลงไปหนักไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับฮานอยเนี่ย เอาพอเป็นแบบสนุกสนุกครับ ผมให้เต็มที่นะครับถ้าอยากจะเล่นเนี่ยคือตัวละ5บาทนะครับอย่าไป เน้นมันมากนะครับเพราะผิดวันนี้พรุ่งนี้เรามีโอกาสแก้ตัวนะครับเล่นตัวละบาท2บาท3บาทนะครับแหใหญ่3บาทนะครับแหกลาง2บาทตัวเน้นสัก1บาทอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ <laughs> อันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับนี่คือการแนะนำของห้องสูตรคำนวณนะครับ ทีนี้เราไปดูค่า x 10 หน่วยนะครับรอบนี้มันได้คือ3 4 5 6 7นะครับ ถ้าเราทำตามค่า x 10 หน่วยตามสูตรของเรานะครับคู่ใดที่มี3 4 5 6 7นะครับเก็บเอาไว้คู่ใดไม่มี3 4 5 6 7เราตัดทิ้งครับ แต่รอบที่ผ่านมานะครับค่า x 10 หน่วยเราไม่ถูกนะครับไม่ใช่สูตรพวกนี้มันจะถูกเสมอไปนะครับอย่างน้อยมันก็ต้องมีโอกาสพลาดแล้วก็หลุดไปได้นะครับต้องทำความเข้าใจก่อน3 4 5 6 7นะครับถ้าเรายึดค่า x 10 หน่วยเป็นหลักก็0 0ครับตัดทิ้ง นะครับ07ตัดไม่ได้นะครับ08ตัดได้ครับ09ตัดได้ครับ01ตัดได้ครับ71ตัดไม่ได้ครับ81เดี๋ยวนะครับ81ตัดได้ครับ91ตัดได้ครับ05ตัดไม่ได้75ตัดไม่ได้5คุมนะครับแถวนี้6ตัดไม่ได้ครับ6คุม7ตัดไม่ได้ครับ7คุม8ครับ ตัดครับ78ไม่ได้88ตัดครับ98ตัดครับ 99 ตัดครับ 89 ตัดครับ 79 ตัดไม่ได้ครับมี 7 คุมนะครับ 09 ตัดครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเพื่อนๆก็ต้องใช้ดุลพินิจให้ดีนะครับเพราะว่าค่า x 10 หน่วยเนี่ยถ้าเกิดเราไปมั่นใจมันมากจนเกินไปเนี่ยเห็นไหมครับรอบที่แล้วเรามั่นใจมันมากจนเกินไปนะครับมันมาตัวที่ถูกตัดออกนะครับ <coughs> จะเหลือกี่คู่ครับ2ตัวล่าง 1 ครับ 2 ครับ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 คู่นะครับ79จะมาอีกเหรอนะครับ79นี้จะมาอีกเหรอ ก็ไม่แน่นะครับ เหลือทั้งหมดกี่คู่ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 คู่นะครับเหลือทั้งหมด16 คู่ของ2ตัวล่าง ทีนี้ไปดูเลขเด่นล่างนะครับว่าที่ผมเกริ่นกับเพื่อนๆสมาชิกใน วันที่31งวดที่ผ่านมานะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวก็จะมีเด่นล่างอีกหนึ่งสูตรนะครับแต่ว่าผมจะพูดให้เพื่อนๆฟังนะครับแล้วก็ดูตามที่ผมจะพูดให้ฟังส่วนเด่นล่างชุดแรกนะครับ ก็ทำเป็นแผนผังให้เรียบร้อยนะครับไปดูกันว่ามันจะมาลักษณะแบบไหนนะครับเด่นล่าง มาดูครับเด่นล่าง วิเคราะห์เด่นล่างไปพร้อมกันนะครับ <laughs> วิเคราะห์เด่นล่างไปพร้อมกัน เท่าที่ผมเริ่มทำสถิติเนี่ยผมทำวันที่19เดือน3นะครับก็เพิ่งจะมาลงให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับคือเรากว่าจะเก็บข้อมูลกว่าจะเก็บอะไรได้เนี่ยมันก็นานนะครับก็ลองต้องเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับ เท่าที่ทำมาตอนนี้สูตรเด่นล่างสูตรแรกนะครับก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ คำว่าใช้ได้ที่ผมบอกเนี่ยมันมีวิธีการแบบไหนนะครับและมันจะใช้ได้จริงหรือเปล่าอันนี้เราต้องมาพิสูจน์พร้อมๆกันนะครับโอกาสที่มันจะมาก็มีสูงนะครับหรืออาจจะไม่มาก็ได้ คือในเมื่อ <coughs> เราจะหา สองตัวล่างของฮานอยนะครับเราก็จดสถิติของ2ตัวล่างฮานอยมาครับ สูตรเด่นแรกสูตรที่1นะครับก็คือเราจะใช้หลักหน่วยนี่แหละครับเราจะใช้หลักหน่วยของล่างนะครับ ไปคูณ2ผลคูณได้เท่าไหร่ตั้งไว้ตรงกลางครับหลังจากนั้นนับถอยหลังไป1ตำแหน่งนับเพิ่มไป1ตำแหน่งนะครับมันจะได้ทั้งหมด3ตำแหน่งนะครับคือเด่นล่างนะครับเลขเด่นจะมี3ตัวนะครับ ถ้าเลขวิ่งเนี่ยก็จะมี2ตัว นะครับถ้าวิ่งฟันธงเนี่ยมันก็จะมีตัวเดียวนะครับ <laughs> ต้องเข้าใจตัวนี้ก่อน ตอนนี้ก็คือผมเอาเด่นล่างอย่างนี้ไปก่อนนะครับก็คือใช้หลักหน่วยล่างนะครับคูณด้วย2ได้แต้มออกมาเท่าไหร่นะครับนับถอยหลังไป1นับเพิ่มไปอีก1นะครับ เห็นไหมครับรอบนี้72เราหาเด่นได้3 4 5ออก36นะครับ รอบนี้36เราหาเด่นได้1 2 3ออก03นะครับ รอบนี้03นะครับเราหาเด่นได้ก็คือ5 6 7ออก60ครับ รอบนี้ออก60 60นะครับเราหาเด่นได้คือ901ออก96ครับ รอบนี้ได้ออก96นะครับเราหาเด่นได้คือ1 2 3ออกมาทั้ง1ทั้ง2นะครับ รอบนี้ครับหาเด่นได้ก็คือ3 4 5ออก3 4 3นะครับรอบนี้หาเด่นก็คือ5 6 7นะครับออก95มา5นะครับแล้วมันจะผิดไป2งวดนะครับ ผิดติดต่อไป2งวดเลยคืองวดที่ออก57กับ09นะครับไม่มาเลยนะครับ ไม่มานะครับหลังจากนั้นก็เข้ามาต่อเนื่องครับ แล้วรอบที่จะถึงล่ะครับงวดที่ผ่านมานะครับ7 8 9ออกทั้ง7ทั้ง9นะครับ แล้วงวดนี้ล่ะครับ9คูณ2ได้18นะครับ งวดที่ผ่านมาออก79 9คูณ2ได้18 18ก็คือ8รับถอยหลังไปก็คือ7นับเพิ่มไปก็คือ9คือ7 8 9นะครับคาดว่าน่าจะมาใน2ตัวล่าง นะครับ7 8 9น่าคิดว่าน่าจะมาใน2ตัวล่างของวันที่1มีนาคมนะครับ <coughs> แล้วอีกหนึ่งสูตรล่ะ มาดูครับ อีกหนึ่งสูตรเนี่ย ผมจะเอาหลัก10นะครับ ผมจะเอาหลัก10เนี่ย ไป คูณด้วยอะไรครับ คูณด้วย3นะครับ คูณ3นะครับหลัก10คูณ3นะครับ7 3 21ครับนับไป4ตำแหน่งนะครับ นับไป4ตำแหน่ง7 3 21 1 2 3 4 3ครับ เห็นไหมครับ3ฉะนั้น งวดต่อไปตัวที่มันชนกันที่เด่นก็คือ1 2 3 4เราจะได้ก็จะได้เน้นกันนะครับ <coughs> ยังไงเพื่อนๆลองไปเขียนดูนะครับเขียนดูว่าเป็นแผนผังออกมาให้เห็นกันว่า รอบนี้มันจะได้ตัวเลขอะไรแล้วสถิติมันเป็นยังไงนะครับ3คูณ3เป็นเท่าไหร่ครับ3คูณ3เท่ากับ9 9 0 1 2นะครับ9012นี่แหละครับ0คูณอะไรคูณ3ก็ได้0ครับ0 1 2 3นะครับนับไป4ตำแหน่งนับเพิ่มไปเลยนะครับ6 6 1 6 6 2 12 6 3 18 8 9 0 1นะครับมา9 9 2 18นะครับ9 2 18 8 9 0 1รอบต่อไปออก1ครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆต้องทำความเข้าใจให้ดีนะครับ ลองเขียนดูนะครับลองเขียนดู ทีนี้ครับมาดูในงวดที่จะถึงกันเลย7หลัก10คูณ3 7 3 21ได้เลขคือ1 2 3 4นะครับจำให้ดีนะครับ1 2 3 4ทีนี้ เด่นสูตรแรกได้7 8 9เห็นอะไรหรือเปล่าครับ มาจับก็ได้นะครับ1 2 3 4จับกับ7 8 9เพราะว่าตัวเลขมันไม่ซ้ำกัน ในเมื่อตัวเลขมันไม่ซ้ำกันเนี่ย จะมีตัวเลขตัวใดบ้างนะครับดูให้ดีนะครับ1 2 3 4อ่ะเราไปดูสรุป2ตัวล่างนะครับ1 2 3แล้วก็4นะครับ เห็นอะไรบ้างเอ่ย ไหนล่ะ2ตัวบนที่มี1 2 3 4อยู่ แล้วก็มี7 8 9อยู่ ตัวใดครับ ตามการวิเคราะห์ของผมนะครับฮานอยที่ไม่ขัดแย้งกันเลยในสูตร2ตัวบน ทั้งเอาค่า x 10 หน่วยไปตัด ทั้งมาทั้งเด่นบนสูตรที่1มาทั้งเด่นบนสูตรที่2คือเลขเดียวเลยครับแต่อย่าไปไว้ใจมันนะครับ71ครับ71กลับ17ด้วยนะครับ71ก็คือ17โอเคนะครับลองดูแหใหญ่ครับ ทุกตัวครับ28คู่ แหกลางคือค่า x 10 หน่วยไปตัดแล้วเหลือทั้งหมดกี่คู่ครับ16คู่ เน้นๆนะครับ71ถ้าอยากจะเน้นนะครับวัดดวงนะครับ71นี่คือตัววัดดวงนะครับว่าสูตรของเราใช้ได้หรือเปล่านะครับไม่มีใครทราบจริงๆนะครับว่าตัวเลขมันจะออกอะไรอันนี้ให้เพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณนะครับหากชอบยังไงกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสำหรับสรุป2ตัวล่างวันที่1มีนาคมปี2563ฮานอย ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวประมาณ 6:30 เราก็จะไปลุ้นด้วยกันนะครับว่าตัวเลข2ตัวล่างเนี่ยจะออกอะไรสำหรับคลิปนี้2ตัวล่างไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ